สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพ้อกับช่องอีสานบ้านเฮา Channel ค่ะ มื้อนี้มาขุดจิหล่อนะคะ นี่จิหล่อนะคะจิโปมนะคะ อุปกรณ์ใส่เฮานะคะ นะคะหลักการเบิ่งจิหล่อก็คือเบิ่งขวยมันนะคะ ว่าสิเป็นยังไงเอาพนักงานเบิ่งนี่นะคะ เดี๋ยวเด้อ นี่ค่ะขวยจิหล่อจะเป็นอย่างสี่ค่ะเอาขุดเลยมักละ ขุดให้พี่น้องเฮาเบิ่งอย่าซับเลยล่ะ ไหนๆหูมาค่ะ มันก็เป็นหูไป อ่าเป็นหูไปนะคะ หูจิโปมเฮานะคะ ตื่นอยู่นะคะขุดได้หกเจ็ดโตแล้ว อืม เอาดีๆนะหำ
โอ้ยดับบัดนี้แล้วบัด ดับคักคัก
<laughs> บ่ดับแล้วเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งถึงเดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งถึงที่รอแล้วค่ะพี่น้อง
เดี๋ยวนะครับ
นี่เดี๋ยวเพิ่นพวงหัวห่วงมาเห็นบ่
เห็นบ่ เห็นบ่ครับ
เห็นบ่
ถ่ายลง YouTube โลด
จ้า
ยอดวิวหลายก็ได้เด้
เห็นบ่ครับ
อ้าวเอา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 
เรื่อยเอ้ย อืมนั่นล่ะ
เอาที่รอค่ะบัดนี้
เออมันแล้วแต่อันเขาสิเบิ่ง
ใส่เราบัดนี้
อ้ายโอ้ยก็ตื่นเห็นเนาะบัดนี้เนาะโอ้ยมันถม
นี่ค่ะ นี่ค่ะจิโปมจิโปมค่ะพี่น้อง
ผู้ใหม่มัน
บ้านเฮา
นี่ค่ะเอาถมให้เพิ่นน้ำถมให้เพิ่นน้ำจ้า
บ้านเฮาเอิ้นจิรอ
โอ้ยอย่าพอ
จ้าอ้าวแสดงว่ามันออกแล้วอายแล้ววะ
เออ เอาหูแปวมีบ่ อ่านั่นเด้หูแปวมันอยู่ทางนั้นอ้าว
เนี่ยหูจงอู้คือหลอกหล่อดีใช่หวะ
อ้าวขนาดคนเวลาเตะบอลยังมีหลอกล่อเนาะ
เห็นอยู่ป่ะ นะโอเคแล้ว
แต่ว่าหากคู่นี้คันหลอกล่อคอยก็ยอมคือกันแหละเด้อ
คันบ่เห็นแสดงว่ามันออกแล้ว แม่งเอานำเข้าไป
คือหายแท้คือเลิกแท้
อ้าว
เนาะ
เห็นบ่
แต่ว่าคัน
เสียวนำ
ไผล่ะ
น้ำเสียมว่า
เห็นอยู่ป่ะท่ะ
โอ้มีมีหูครับ
ลงไปอีกบ่ อ้าว
อ้าว
มีหูไปเรื่อย
ป้าสิบ่ได้ขุดซ้ำคนพุ่นบ่นี่
โอ้บ่แม่นหูแป้วได้นี่เนี่ย
ฮะ
บ่ได้ขุดลงซ้ำคนพุ่นบ่นี่
เมตรเจ็ดสิบครับคน คนขุด คนขุดเมตรเจ็ดสิบครับ โอ้ยตายแล้วคัน อัน
ฮอดแล้วบ่เท่า
บ่แล้ว หอดจังไดโถเว้ยคันไม่งอดตอดกูนมึงสิเอาเอากูเมื่อไปโรงพยาบาลอยู่บ่ ห่วยหมอนี่
มัน เวลาบาดเจ็บหาเอาคืนเนี่ย
โอ้
อ้าวพี่น้องถึงแล้วค่ะอู้สอนสองเลยนะคะ พี่น้อง อ้าออกมาแล้วออกมาแล้วสอนสองนะคะหูนี่พี่น้อง นี่เดี๋ยวสิบอกนะคะ นี่ อาถ้าจับให้เอ่ยเนี่ย จับให้เห็นโตตีละถ้าเห็นท้องน้ำเอ่ยสิบอกพุ่นฮะ จับให้เห็นโตจังสิอ่ะ เอ้ตัวนี้ตัวผู้นะคะตัวแม่เพิ่นสีน้อยๆนะคะให้เห็นโตคือเอ่ยนี่แหม่จับไหมิ
นี่ด
จับไหมเออจับหัวก็ได้เออ
เอาเด้อครับ
นี่ค่ะพี่น้อง นี่ตัวแม่เพิ่นสีน้อยๆนะคะตัวผู้เพิ่นสีตัวใหญ่ๆนะคะตัวแม่นะคะมี มีมีหัวขี่ใส่พร้อมมีไข่นะคะพี่น้องโอเคนี่ตามนี่ละค่ะจ้าเขาก็มาเบิ่งผลงานนะคะไปขุดจิโปมนะคะเมื่อกี้นะคะ ได้พอแล้วแรงค่ะพี่น้อง นะคะพี่น้องเขาจะมานับสรุปจิโลกันเลยมื้อนะคะ ว่าได้จักตัวเนาะ อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
เอาไปหาเอาใส่ข้างในอีกแล้วกัน
แปด เก้า สิบ เอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า หก เจ็ด แปด เก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ค่ะ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก อ้าว แม่นสิหาสิบตัวอยู่บ่พี่น้อง สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่เอ็ด สี่สอง สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ ห้าเอ็ด ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าสิบห้าตัวค่ะ แล้วแรงย้อน แล้วแรงย้อนจ้ะ นะคะ เดี๋ยวสิใส่ขี้ให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ นี่ค่ะ เอาปีกออกก่อนนะจ๊ะ ปีกออกก่อนจ้า ปีกออกก่อนจ้า เอาปีกออกก่อน นี่ค่ะ เราก็ดึงหนีเลยค่ะพี่น้อง ตัวนี้ตัวตัวผู้ นี่ค่ะ ขี้เพิ่นเนาะค่ะเนาะ เอาออกให้หมด ปีกออกมา อืม นี่ อ้าว กะปิดหัวเพิ่นออกนำนะคะพี่น้อง อ้าว นี่ค่ะ นี่ตัวหนึ่งได้แล้วนะคะ ไม่ต้องไป อืม นี่ค่ะ ออกแล้ว ไม่ต้องมาก็ได้ จองไป นี่ นี่ตัวเมียเห็นไหมคะ เห็นบ่ซูมไกลๆเลยนี่ นี่ไข่เพิ่นค่ะพี่น้อง นี่ไข่เพิ่นนะคะ ไข่เพิ่นนะคะ เราก็จะระวังแน่นะคะ อ่า บ่ บ่บีบออกเบิด นี่ไข่ นี่ไข่ ลักษณะเป็นจั่งซี้นะคะ อืม ตัวเมียอีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวเมียได้บ่หลาย ได้ห้าหกตัว นี่ค่ะพี่น้อง ใส่ขี้เพิ่นเอิ้นภาษาบ้านอีสานบ้านเฮา Channel ใส่ขี้ ใส่ขี้ นี่ค่ะ ขี้ไข่เพิ่นนะ โอ้ชัดแฮงค่ะ เห็นบ่ไข่เพิ่นเนาะค่ะเนาะ อืม เอาออกสองด้าน โอเคค่ะ มาค่ะ พี่น้องเฮามาขั่วจิหล่อกันนะคะ ใส่น้ำหน่อยนึงนะคะ ประมาณว่าให้น้ำบกก็แปลว่าใส่ได้นะคะ ใส่เกลือจักหน่อยนึงนะคะ ใส่โพด ค่ะ พอแล้ว ขอทัพพีหน่อยจ้า ค่ะ ขั่วจิหล่อค่ะ มื้อนี้สิป่นจิหล่อค่ะพี่น้อง เราก็บ่ต้องคนดูเพราะว่าเราใส่น้ำเอาเจาะนิดนึงนะคะ อ่า น้ำจิหล่อเดือดแล้วนะคะ ขั่วจิหล่อ จิหล่อเดือดแล้วเราก็คนนิดหน่อยค่ะ โอ้เมนูนี้เมนูแซ่บเลยเด้อค่ะพี่น้องกินกับผัก เมื่อจิหล่อเกือบสุกนะคะ เดือดเกือบสุกเราก็มาใส่พริกขั่วนะคะพริกขั่วแล้วก็ หัวหอมนะคะ ถ้ามีกระเทียมก็ใส่นะคะ แต่มื้อนี้อีสานบ้านเฮา Channel บ่ได้ใส่มัน เบิดนะคะใส่ตามเท่าที่มีนะคะ โอเคขั่วใส่นำกันเลยนะคะจั่งบ่เสียเวลา ไหนๆเราก็สิป่นใส่กันนี่แหละค่ะ มีกระเทียมก็ใส่กระเทียมค่ะ ให้มันหอม ค่ะ เอานะคะ ขั้นตอนแรกนะคะเฮ็ดง่ายๆเลยนะคะสำหรับป่นจิหล่อนะคะ ใส่ครกเลยนะคะ ตำค่ะที่นี่พี่น้องตำเลย อืม ตำให้แหลกๆนะคะ จ้า ตำแหลกแล้วก็ปรุงรสตามใจชอบเลยนะคะพี่น้อง แค่นี้เราก็ได้ป่นจิหล่อแซ่บๆแล้วนะคะ อือหือหอมแล้วค่ะพี่น้อง ค่ะหลังจากที่ตำ จิหล่อมาโดนเติบนะคะกะแหลกแล้วนะคะพี่น้องกะเฮาก็สิมาปรุงเลยนะคะ ค่ะใส่ผงนัวลงไป ปลาร้าค่ะ น้ำปลาพี่น้อง จ้า ตำอีกเลยค่ะ โอเค ชิมมันก่อนนะคะ จ้า อืมอืมโอเคหรอกพี่น้องแซ่บหวานมัน ค่ะกะเสร็จแล้วนะคะสำหรับ ป่นจิโปมนะคะ หรือว่าจิหล่อเฮานะคะอย่างแซ่บเลยนะคะ กินกับมะเขือต้มมักถั่วและก็ผักบุ้ง ลวกนะคะ พี่น้อง ค่ะก็ฝากกันเลยเด้อค่ะสำหรับช่องอีสานบ้านเฮา Channel ค่ะ ถ้าพี่น้องมักคลิปนี้นะคะก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นำเนี่ยค่ะ เพื่อบ่เป็นการพลาดคลิป หน้านะคะสิมีคลิปดีๆนะคะ เกี่ยวกับอาหารอีสานไลฟ์สไตล์คนอีสานจังซี่ มาเสิร์ฟหน้าจอพี่น้องนะคะ ต่อไปนะคะสำหรับมื้อนี้กินข้าวแลงนำกันค่ะพี่น้อง อีสานบ้านเฮา Channel ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ